พังมาแล้ว ครับวันนี้มารีวิวหน้าป๋าอ๋องครับวันนี้ เถียงนาใหม่เพิ่น นี่เถียงเก่า
อืม เสียงเก่าที่เศร้าแล้ว
น้ำท่วมสองปี <laughs> เปลี่ยนใหม่เลย นี่เถียงนาใหม่เพิ่น นี่ครับเถียงเก่า เถียงตั้งแต่พ่อเฒ่าอยู่พุ่น จนว่าเราตายปลาพุ่นละนี่
มีคนผ่าน
<laughs>
ปล่อยง่อยเด้อมื้อนี้
นี่ครับไปป่นปุ๋ยมาว่าหัน นี่หน้าเพิ่น มีมันอยู่หม้องเก่าบ่เกาะ
อยู่เมืองเก่าเมืองนี้แล้วมันห่าง มันห่างมันนี้แล้ว
เพิ่นว่าเขายาวซุมื้ออยู่นี่ พวกก็เสียดไม้นะครับเสียดไม้นี่ ผุนหน้าเพิ่นโอ้ยหน้างามนี่ น้ำพอแล้วปีนี้น้ำพอแล้ว
ว่าอีกเรื่องนะพอแล้วเด้อ
พอแล้วมันบ่
พอแล้ว
เอาอีกก็เลยมันสิได้สูบ
ไอ้ไม่ท่วมตัวย่านอยู่แหละรีบเก็บ ปิ้งกบแต่เสีย
<laughs> โอ้นี่เถียงนาใหม่เพิ่น นี่นะครับ มันย้อนแสงจักหน่อย โอ้ งบงบสองหมื่นครับนี่งบสองหมื่น
อืม
บ่แพงครับบ่แพง ส่วนมากสิเป็นคนให้มาหลายนะ
แล้วบริจาค
เขาเจ้าบริจาคมาเขาเจ้ามาอยู่นี่หลาย เขาเจ้าก็เลยบริจาคมา
อืม
นี่อันนี้มันก็สิต่อไปครับ ขายเขาปีนี้แล้วเพิ่นว่า สิต่อไปทางบน <laughs> ถึกเลขก่อน
อยู่ อยู่ไปสักก่อน รอสักครู่
กับลูกสาวเพิ่นนั่นอีกล้วยหอม
สนใจอะไรติดต่อมาไอ้กล้วยหอม บ่แพงดอกค่าดองนะ
<laughs> สวัสดี
ค่าดองบ่แพงกล้วยหอมสนใจมาก
ได้ไม่ได้อีกเดือนแล้วก็
สามเดือน
สามเดือน
แม่น
ค่าดองบ่แพงเพิ่นว่า
แม่น
สนใจเอารถมาใส่เอาเลยเพิ่นว่า
แม่น
นี่ครับ ใส่ใส่หลายแป้งครับใส่กระเบื้องเลยใส่แผ่น อันนี้เลย <laughs> ตุงอิหยังอะทุ่งนาคนจนบ่ <laughs> ตั้งชื่อไว้ก่อนนี่
บัว
<laughs> คือว่าตั้งชื่อได้เพียง
ตั้ง
นี่งัวเพิ่นก็มี นี่นะครับ เอฟ ซี ปลาอองครับนี่นะครับหน้าเพิ่น เพิ่นอยู่หน้าครับตัวนี้ เขียงเก่า เถียงเก่ามอดขึ้นแล้วปวกกินแล้ว นี่ครับหน้าเพิ่น พูดแล้วครับกับสุดท้องพุ่นละ เขากำลังเขียว เขียวตะไบครับ นี่ อ่ะกินลูกกิน เออ แม่อีกล้วยหอมตัวนั้น ให้ให้สัมผัสเนี่ยปลา
สัมภาษณ์หยัง
สร้าสร้างได้เนี่ยก็เฮ็ดอยู่นี่
สร้างนู่นสร้างเท้า
สร้างได้อีกเนี่ยสองสร้างสองสร้างวะ
สองสร้าง พ่ออ๋องเป็นกรรมกร
อ๋อแต่ว่านี่ยังมาเลี้ยงโฮมกันอยู่นี่หมด
แม่นเมาทุกมื้อ เปเมีย
<laughs> แต่ยังไปเบียงไม่เห็นไป
เนี่ยเวียก สำนันละ ก็ก็แก๊กๆไป อืมพอแล้วพอแล้วก็จะเว้นไป
<laughs>
นั่นละ คันสนใจก็ติดต่อได้ เออ
กันเองครับล่ากันเอง
กันเอง เอามือละกวด
<laughs> กวดไง
ไก่มือละโต สนใจติดต่อได้ ไม่จังใด มักแบบใดได้แบบนั้น
สันไทย
อันไทยราคาถูก
อันอันอันนี้บ่ที่เจ้าว่า
แมนเม็ดละสี่สิบห้าบาท
เราไปซื้อมานั้นเม็ดละเจ็ดสิบ
ไม่ตายปลา มันบาง
<laughs>
ตายปลาเลย
F เอฟ ซี ว่าคือบ่เอาคลิปรถไถลงอีกแน่ว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานมันเขามาอยู่นี่
<laughs> ให้มันฮอด
งานมันเขามา
ให้มันฮอดหน้างานก่อนแม่นบ่
แม่นให้บ้างไปหาบางพ้นก่อนตกแรง ตกแรกเขาเจอกัน
ให้นั่นบอกงวนเอาอันไทยมาให้มัน <laughs> บอกว่ามาเอาขากล่องก็บ่มาเอา
ว่ามันดงกี่เพจ ป้าดบัวใบยุ่งว่าซั่นขึ้นมากัดคนรถไป
ให้มันว่างบ่ไปให้มันว่างมันก็สิม่วนดอกบูป้าพวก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 นี่โอ้ยสุดตะศาสตร์เลยนี่
ไม่ก็ตายแล้วดอกวุ่นๆน่ะ
บ่ได้ห้องแถมบ่อยู่หั่น
หึ
บ่ได้ห้องแถมบ่
บ่
นี่นะครับเพิ่นเฮ็ดอยู่น้อยๆครับ
อืมที่นอนท่านเก็บอยู่
อยู่น้อยๆเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
อืม
หลานมาอยู่นำบ่ได้ดอกหลานว่าเตียงน้อย
อืม
<laughs> หลานมาเตียงน้อย เอาเบิ่งง่วงงามไหม
สนใจมาได้ค่าดอกมาแพงหรอก
เพิ่นว่าค่ารองบ่แพงเพิ่นว่ากล้วยหอม
รุดแสนน้อยๆเองหรอก
เดือนแสนน้อยๆ จักเดือน
สามเดือน
งัวสามเดือนครับ นี่ครับ
นี่หัวกำลังแพง
อันนี้นกหยังก่อนนี่
นกกันนกขอดนกขอด
เอ้ากางเกงเจ้าไปไส
นกขันเข็นปล่อยมาแล้วเดี๋ยวจะนกขอด
เหลืออยู่สองตัวนี่บ่
แมน
สองสาม
เดี๋ยวสองตัวอยู่นะ
ตัวตัวหนึ่งสามตัวดีสามตัว โอ้ยบ่เก็บหลักฐานแน่เนาะเจ้าเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ไม่ได้ตลาดอยู่ <laughs> เต็มใต้เตียงอยู่นู่น นี่ครับอากาศเย็นๆครับยามกลางเว็นมานอนเล่น ยามมื้อแลงคนนี่ว่าแม่นเอาบุญยามมื้อแลง แตกสวดๆอยู่ โอ้ยมันหลายตัวอยู่ตัวนี้ สามสี่ห้าตัวตัวนี้ นี่ครับนก เครื่องเสียงก็ห่างแล้ว
แล้ว
ยามมื้อแลงก็นั่งครับนั่งกินข้าวนี่ มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าครับยามมื้อแลง อยู่หลายมื้อหนึ่ง เอฟ ซี ป๋าอ๋องใจเย็นๆนะครับไม่พุ่นฮอดหนาย่ามมันก่อน เดี๋ยวเบิ่งแท้ๆ
นกนาน
<laughs> นกกระนาน ช่วงนี้พักงานครับซะก่อน
อืม
บ่ทันมีงานเข้ามา มือสองไปใส่มือนี้มือสอง
ไปขึ้นเฮ็ด
ไปขึ้นเฮ็ดเก็บเฮ็ด
เก็บเฮ็ด
อืม ใส่กระจก อันจังหนึ่งกับเถียงนาน้อยคอยเธอทันแล้วนี่
นั่นตัว
<laughs>
เธอไม่มาฉันจะคอยอยู่ที่นี่
เอาสำนีแหละครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย รักเหมือนเดิม
เอ้ย <laughs>